สวานฮอลแลนด์นุ่มเสดัดสวานไทยแลนด์แซกหานพี่น้องดูหานทุกคนดูหานบอกโมเมนต์เจออิสุโคะหานสวานสวัสดีจ้าหานเบิ่งเซลลโฟนอีกแดงเงอพี่น้องดูหาน ตัวย้ายใหญ่พวเมียแน่ๆเลยสวานสองตัวนี่สวานเห็นปะหานพวเมียเนี่ยเลย งามเนาะพี่น้องตัวเมียสองตัวนั่งลมชมวิว ธรรมชาติสวรรค์สวรรค์ธรรมชาติหานตอนเศร้าสวยปะไปแล้วนะจ้าหานันแอนบาวอสิเดัน เป็ดเทศปีที่แล้วบาเจอพี่น้องปีที่แล้วมาเจอเป็ดเทศแต่ว่าสงสัยมีคนเอาไปไหนหรือเปล่าหนูบ่ลู้อากาศดีบ่แดดดีดีพี่น้องทองฝาเป็นสีฟ้าซากุระดอกซากุระ บอกอีกโลบโฟโย,ยาวกันอีกเฟลิมาร์อ้ไอ้ขี้เล็กมุดโอเคอียโฟตมาก,กินนะยะอีกแดงตดวนี่นีต่ตดเทียสะพานข้ามแม่น้ำไม่ใช่แม่น้ำคงนะทุกคนสะพานข้ามแม่น้ำหุ่นสบุก ทางเดินส่วนใหญ่ฝรั่งเขาจ้าหมามาเดินจะเดินผ่านมาเดินหมาทางผ่านเนี่ยบ๊ายบายจ้าถ้าคลิปนี้ผ่านเด้งฟีดใครก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะการมีปฏิสัมพันธ์คือการดีที่สุดเป็นอาชีพเป็นครีเอเตอร์ที่จะต้องทำนะจ๊ะบายบายจ้า